สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูล ของเหรียญ 5 บาทในรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ในปีพ.ศ. 2551 นะครับ ที่ด้านหลังเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม นะครับ เหรียญเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน นะครับ ด้านหน้า พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังเป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ลักษณะของเหรียญนะครับ วงขอบนอกมีเฟืองจักร โลหะเป็นสีขาวเคลือบไส้ทองแดงคิวโปรนิกเกิลไส้ทองแดงนะครับ ขนาดของเหรียญเนี่ย24 มิลลิเมตร จุดเด่นและข้อสังเกตพิเศษของเหรียญ ปี 2551 นี้ มีการผลิตออกมา2รูปแบบ ที่แตกต่างกัน อย่างชัดเจนและแบบหนึ่งจัดเป็นเหรียญหายากระดับต้นๆของเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 ลักษณะของเหรียญเนี่ยแบบหนาจะมีพระเศียรเล็ก น้ำหนัก 7.5 กรัม ความหนานี่หนาปกตินะครับ พบได้ทั่วไปในระบบหมุนเวียน แต่ถ้าเป็นเหรียญแบบบาง พระเศียรใหญ่ นะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 6 กรัม 6.0 กรัม ความหนาจะบางกว่า นะครับ จำนวนการผลิตนี่ถือว่าต่ำ ประมาณ 6 ล้านกว่าเหรียญเท่านั้นนะครับ ซึ่ง อันแรกนี่เป็นแบบหนาพระเศียรเล็กนี่ 200 กว่าล้านเหรียญ นะครับ เหรียญที่พระเศียรใหญ่นี่จะเป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสม นะครับ เหรียญ5 บาทปี 2551 แบบบางเนี่ยเป็นเหรียญที่ผลิตในปริมาณที่น้อยกว่า แบบหนามาก จึงจัดเป็นเหรียญ หายากระดับต้นๆในชุดเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 และมีราคาซื้อขายในตลาดนักสะสมที่สูงกว่าราคาหน้าเหรียญมาก นะครับ สภาพไม่ผ่านใช้หรือสภาพสวยอาจจะนะครับมีราคาสูงหลายร้อยถึง หลักพันบาทหรือมากกว่านั้นนะครับ และการแยกความแตกต่างหลักๆคือน้ำหนักและความหนา หากไม่มีเครื่องชั่งที่แม่นยำอาจสังเกตความแตกต่าง ของความหนาเมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเหรียญร5ปีอื่นๆที่เป็นแบบหนาปกติ หากคุณมีเหรียญ5บาทปี 2551 อยู่ในมือ ลองสังเกตความหนา ดูนะครับอาจเป็นเหรียญที่หายาก ก็เป็นได้นะครับ สำหรับข้อมูลนี้หากมีประโยชน์มีสาระ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากแชร์ให้เพื่อนของคุณเพื่อได้รับรู้ความรู้ที่ดี และ จะได้เห็นผมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ นี้สวัสดีครับ